เราจะมาทำการแก้ไขนะครับ YouTube ดูไม่ได้นะครับ ซึ่งตัวนี้เป็นปัญหาหลักที่ตอนนี้เจอกันเยอะมากนะครับ YouTube แดงใช้ไม่ได้นะครับ เดี๋ยวลองดูก่อนว่ามันจริงไหมนะครับ มันจะขึ้นเป็นแบบนี้นะครับ เปลี่ยนการใช้ไปใช้ youtube.com นะครับ ก็คือระบบ Android เนี่ยมันไม่รองรับ YouTube แดงแล้วนะครับ การแก้ปัญหานะครับ เราก็โหลด YouTube ใหม่มาเลยนะ เข้าไปที่ Google Chrome นะครับ แล้วก็พิมพ์ RVX นะครับนะ RVX เว้นวรรคนะครับ 17.34.36 เว้นวรรค APK ตัวนี้เลย จากนั้นก็จะมาเจอหน้าเว็บไซต์ของเขานะ ตัวนี้ แตะไปที่ YouTube เว้น พอแตะเข้ามาเสร็จก็จะเจอดาวน์โหลดนะครับ แตะดาวน์โหลดเลย แตะดาวน์โหลดนะครับ ก็จะขึ้นมาแบบนี้นะแล้วก็เลื่อนมานะครับ ก็จะเจอนะครับแอปที่เราต้องดาวน์โหลดนะครับ ก็จะมี 2 ตัวนะครับ มีสีแดงกับสีเขียวนะ ก็แตะ โหลดก่อนเลย โหลดมาแล้วนะครับ 2 ตัว ให้ติดตั้งตัว MicroG ก่อนนะครับ นี่ แล้วก็ ติดตั้ง เสร็จสิ้น แล้วก็ติดตั้ง ตัว YouTube Vanced ติดตั้ง แล้วก็แตะเสร็จสิ้น นะครับ แล้วก็กลับมาหน้าหลักนะครับ ทีนี้ก็จะได้แอปนะ ตัวแอป RVX นะมานะครับ แล้วก็ MicroG นะได้มา 2 อันนะครับ จากนั้นก็แตะ เข้าไปดูได้นะครับ ตกลง ใช่ นะครับ แล้วก็พิมพ์นะครับ นี้ก็จะ ทำงาน YouTube ได้นะครับ ตัวนี้ครับ ข้อเด่นคือ ใช้งานได้นะครับ แล้วก็ไม่มีโฆษณานะครับ ก็ถือว่าใช้งานครบแล้วก็ออกไปหน้าหลักเนี่ย YouTube ก็ยังทำงานอยู่ นะครับ แล้วก็ YouTube เร็วขึ้นด้วยนะครับ แต่มาหน้าหลัก เสียง YouTube ก็ยังทำงานอยู่นะครับ